คำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้ว เพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญ หรือจะออกทางศาลฎีกา หรือจะออกทางศาลอาญา ทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี สามสี่ ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือมีข้อมูลส่งมาหลังไมค์มาที่มาที่พรรคมากขึ้นกับความไม่ชอบมาพากลตรงนี้ แต่เราก็ยังไม่ฟังทรอะไรนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ verify ข้อมูล verify คลิปต่างๆ ว่าที่เขาส่งเข้ามา
ก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงพี่น้องสมาพันธ์ SME ไทยที่รักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ รวมถึง แนวทางในการพัฒนานะครับว่าที่รัฐบาลและว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME เนี่ยอย่างไรในอนาคตนะครับ ซึ่งเราก็ได้ใช้ระยะเวลาแลกเปลี่ยนนะครับกับทีมเศรษฐกิจในช่วงเช้าและช่วงบ่ายกับท่านพิธานะครับอย่างเข้มข้นนะครับ เราก็ข้อสรุปนะครับที่เห็นตรงกันนะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะปลุกเศรษฐกิจฐานราก และการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นด้วยหวย SME ซึ่งก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ แล้วเราก็ยินดีสนับสนุนในเรื่องของมาตรการนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของคุยถึงในเรื่องของ สัดส่วน จี ดี พี SME นะครับ แล้วก็เรื่องของการที่จะทำเรื่องของ SME Wallet นะครับ การส่งเสริมผู้ประกอบการจากท้องถิ่นให้ไปเติบโตสู่สากล ซึ่งท่านพิธาเองก็มีแนวทางในการที่จะทำเรื่องของ Inclusive Growth นะครับ ในการที่จะให้ภาพรวมเศรษฐกิจและทิศทางในการบริหารของประเทศเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาการแก่ก่อนรวยนะครับ
ยังไงบ้างก็ได้พูดคุยกันนะครับ รวมถึง สอบถามถึงความต้องการครับของทางสมาพันธ์ SME ไม่ว่าจะเป็นสมุดปกขาวที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ รวมถึงการชี้แจงนโยบายสำคัญสำคัญที่จะช่วย SME อย่างเช่น นโยบายหวย SME นะครับหวยใบเสร็จเป็นต้น หรือการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะตั้งสภา SME ตอนนี้เป็นสมาพันธ์ SME แต่ต้องการที่จะให้เป็นสภา SME ที่มีโอกาสที่จะได้เหมือนกับ บริษัทใหญ่ๆ อย่างสภาอุดสภาหอสภาตลาดทุนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับการประชุมกับรัฐบาลได้นะครับ ให้มีโอกาสในการที่จะมีแต้มต่อในการต่อรอง แล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดนะครับ ตัดต้นทุนทางพลังงาน ต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ย แล้วก็ตัดกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะครับ ที่กลายเป็นต้นทุนของ SME ในการขอใบอนุญาตจากทาง ราชการด้วยอันนี้ครับอันนี้ก็คงจะเป็น สามสี่ ประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างท่านประธานสมาพันธ์แล้วก็พวกเราทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลนะครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานแสงชัยได้มีโอกาสพูดคุยกับสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับ ถ้าถ้าเกิดประเทศไทยโตมาแค่ขนาดนี้แปลว่าเศรษฐกิจโตแต่เหลื่อมล้ำมาเนี่ยผมเลยไปทำการบ้านมาเพิ่มนะครับใน สองสาม เดือนที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยมีข้อมูลมาดูให้เพิ่มนอกจากจะดูแค่ SME ของไทยเนี่ยดู SME ของเพื่อนบ้าน
ซึ่งกลไกฟื้นฟู SME เนี่ยเรามองว่าต้องมีกองทุนฟื้นฟูและพัฒนา SME อย่างเป็นระบบ โดยเอา SME หรือเอากลุ่มผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมาทำการฟื้นฟูวางแผนถอดบทเรียน แล้วก็มีการตลาดซื้อขายสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า เอ็น พี แอล ไม่ใช่เป็นลดมูลค่าสินค้า มูลค่าหลักประกันของเขาแล้วไปขายทอดตลาดแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปทำกำไรกันแพงๆนะครับ